สวัสดีครับจะมารีวิวนะครับเป็นตัวนี้ครับเป็น Lavish นะครับ JL P Class นะครับตัวนี้ครับอย่างที่ป๋าจอห์นฟูโตชิใช้นะครับผมตัวนี้ก็สวยงามมากครับเป็นสี ผมไม่รู้ว่าเรียกสีอะไรอ่ะผมแล้วก็เป็นด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ตำหนิของมันนะครับ piezo ไม่มันใช้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะใช้มันต้องฉีดอ่าเหมือนมันเก่าเก็บนะครับกีตาร์ตัวนี้เก่าอายุมากแล้วนะครับ แต่ว่ามาตรฐานดีมากๆนะครับ มัน piezo มันเสียนั่นเองครับ แต่ว่ามันก็พอใช้ได้นะ ถ้ามีวิธีมันก็พอใช้ รีวิวประกอบการขายด้วยนะครับ มานี้เนาะแล้วก็ปิกอัพของมันนะครับเป็นเป็นตัวท็อปของ Lavish เลยนะครับ แรงครับ output แรงมากครับ แล้วก็หย่องเป็นสองเสานะครับ เนี่ยตัว saddle เนี่ยก็จะเป็น piezo ด้านในนะครับ เป็น selector สามทางนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่ง volume หนึ่งโทนครับหนึ่ง volume หนึ่งโทน อันนี้เป็น volume ของ piezo นะครับตัวล่างนะครับผม fret เป็น medium jumbo นะครับ fret เต็มนะครับ fret เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีสึกเลยนะครับ ผมขัด fret ให้เงาวับนะครับผมนี่ครับ เปลี่ยนสายใหม่นะครับเบอร์สิบนะครับเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ลูกบิดเป็นล็อกสายนะครับ นี่ ตัวนี้ผลิตอินโดนีเซียด้วยนะครับ มาตรฐานเลยนะครับ เกรดดีด้วยนะครับผมคอเป็นเคลือบนะครับ คอเป็น shape C นะครับ คอเล็กมากครับเนี่ยครับเนี่ยครับจับแบบเนี่ยจับแบบนี้เลยอ่าบางคนถ้าชอบคอเล็กก็เล่นง่ายนะครับเนี่ยโอเค เดี๋ยวลองรีวิวการทำงานของมันนะครับ ตัว selector เนี่ย ถ้าสับลงนะครับ มันจะเป็นหน้าที่ของปิกอัพกีตาร์ไฟฟ้าปกตินะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ผมสับลงนะครับเนี่ยลงสุดนะนี่เราก็สามารถเล่นได้ ตัวนี้ตัวล่างครับ ตัวถ้าเราจะถ้าเราสับผสมแก๊กกลาง มันจะเป็นผสมระหว่างปิกอัพกีตาร์ไฟฟ้ากับ piezo นะครับ แต่ถ้าเราสับขึ้นบนสุดเนี่ยมันจะเป็น piezo ล้วนนะครับ เห็นไหมครับ piezo เหมือนมันไม่ค่อยดีครับ ไม่ค่อยดีนะครับ เสียงมันจะไม่ค่อยออก ออกไม่กี่สายออกประมาณสายสายสายสองนะ ออกออกสายหกแล้วก็สายสองส่วนห้าสี่สามหนึ่งเนี่ย เสียงไม่ค่อยออกครับ เสียงออกเบา เนี่ยสายหนึ่งออก ก็จะเป็นกีตาร์โปร่งเลยครับนึกออกครับอ่าแต่ทีนี้เสียงมันไม่เสียงมันออกไม่ครบสายนะครับ แต่ถ้าผมประจำนะครับ ผมจะใช้เนี่ยครับน้ำยา Contact Cleaner นะครับ ฉีดลงไปนะครับ แป๊บหนึ่งครับ เหมือนเสียงเริ่มมาแล้ว อันนี้คือเป็นวิธีการทำก่อนนะ เนี่ย เนี่ยเสียงเหมือนกำลังจะมาแล้ว ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็คือถ้าสับบนสุดเนี่ยเล่น piezo นะครับ ก็คือใช้ปิกอัพอยู่ตรงนี้นะครับปิกอัพเป็น piezo เหมือนกีตาร์โปร่งครับ อ่า แล้วก็ใช้ถ่านตรงนี้นะครับ ถ่านนี่สำหรับ piezo นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ถ่านก็เล่นกีตาร์ไฟฟ้าปกติได้นะครับ อ่า ถ้าเราไม่ไม่ใส่ถ่านเนี่ยก็เล่นไฟฟ้าปกติได้นะ อาจจะต้องทำความสะอาดมัน เนี่ยเล่นได้ปกติ เล่นได้ดี แต่ยังดังไม่ครบทุกสายอยู่ดีประมาณสับลงไปเลย สับลงปุ๊บ สับลงสุดก็คือใช้กีตาร์ไฟฟ้าปกติแล้ว อันนี้เรามา control ที่ตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ อ่าเทียบกีตาร์ไฟฟ้าสองอันนี้สอง hum นะครับ แล้วก็ควบคุมด้วย selector อันนี้นะครับ แล้วก็ volume อันนี้โทนอันนี้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ปิดไปได้เลย โอเค เดี๋ยวลองรีวิวตัวหลังก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้โหตัวหลังก็มีความพุ่งแรงนะครับ อ่าแก๊กผสมนะครับ ระหว่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมชอบนะ มีความแบบกรุ้งกริ้งแบบแบบเหมือน เอส จี ผสม Les Paul โอ้ใช้ได้ครับ ต่อเป็นตัว neck นะครับผม ตัว neck นี่ก็นุ่มๆ volume นะครับ volume เนี่ย โทนนะครับ ลูกบิดล็อกสายด้วยครับ เล่นยาวๆไม่เพี้ยนนะครับผมก็มีคันโยกนะครับ คันโยกผมถอดไว้ในกระเป๋านะครับ ก็ถ้าจะใช้คันโยกนะครับ ก็ต้องแนะนำหาสปริงเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้สปริงมันใส่อยู่สามอันนะครับ เพื่อความนุ่มของสายนะครับ นุ่มของสายในการดันสายอะไร มันนุ่มดันสายนุ่มนะครับ ใส่สปริงไว้แค่สามเส้นนะครับ ถ้าใครจะใส่คันโยกก็หาสปริงเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วก็เล่นคันโยกได้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเพี้ยนง่ายเนาะ โอเคประมาณนั้นนะครับ อันนี้อ่าต่อไปเป็นเสียงแตกนะครับคร่าวๆแล้วกันเนาะ แตกสะใจมากครับผม อันนี้คืออ่าเรื่องของเรื่องเสียงจีเรื่องอะไรมันอยู่ที่ไฟที่บ้านผมนะครับ ไฟที่บ้านผมแล้วก็ปลั๊กไฟนะ อ่าครับ ต่อไปเป็นตัวเน็กนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เสียงแตกนะครับผมก็เสียงแตกหนักแน่นดีครับตัวหลังครับ ตัวเล็กนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ